ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
วันนี้เรามีมุกตลกมานำเสนออีกแล้วจ้าไปฟังกันเลย
มุกสมัครเล่นมาแล้วค่ะ ผลไม้อะไรที่ชอบแซวเพื่อน มะนาว เพราะมะม่วงหาวมะนาวโห่
คิดได้นะ Google เอาล่ะทุกคนอย่ามัวเสียเวลากับมุกของเราเลยไปรับชมเรา Minecraft กันดีกว่า ทุกคนดูสิคุณครูไปอยู่อะไรบนหลังคาน่ะ
นั่นน่ะสิครับคุณครูครับลงมาเถอะนะครับ
นั่นสิครับคุณครูนักเรียนทุกคนให้อภัยแล้วนะลงมาเถอะครับมันไม่ได้สบายขนาดนั้น โอ้แล้วคุณครูจะลงมาได้อย่างไรล่ะทุกคนขึ้นไปแล้วลงไม่ได้อะรู้หรือเปล่า เอ้าแล้วใครมาอีกอะเฮ้ยซาตานหรือเปล่าช่วยคุณครูด้วยครับคุณครูอยู่ข้างบนหลังคาครับช่วยผมด้วยครับผมลงไม่ได้หวังว่าจะช่วยจริงๆนะ
โอ้ตัดกันแบบนี้เลยเหรอครับ
ฉันจะตกตายไหมเนี่ยอ๋อโอ้ยหลังหัก เหมือนคุณครูจะไม่รอดอะทุกคน เอาละวันนี้ก็ไปเรียนกับฉันแล้วกันนะฉันคือผู้พิทักษ์ป่าฉันคือซาตานฮะซาตานเหรอเนี่ยไม่เห็นจะหล่อเหมือนในหนังเลยเอาละฉันมีภารกิจมานำเสนอนั่นก็คือ ตามรูปนี้เลย Big Hunter ไปร่วมสนุกกันดีกว่าอ๋ออ๋อใจจะขาดไปกันเลยน้องหมาตัวใหญ่กว่าแถวบ้านฉันอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยเอาไงดีเอากระดูกแล้วกันอ่ะนี่ฉันมีกระดูกกับน้ำมาให้เอาไปกินซะ หวังว่าเจ้าน้องหมาจะสลบแล้วก็เป็นอย่างที่ฉันคิดนะ โอ้ กระดูกกับน้ำแบบนี้นั่นนี่คือเจ้า อันนี้คือเสียงน้องหมาเหรอเนี่ยทุกคน โอ้ดีใจกับเจ้าซอมบี้ด้วยเขาทำสำเร็จแล้วโอ้เก่งมากเลยซอมบี้โหดีใจกันใหญ่ โอเคคนถัดไป ขอเป่าไปที่โอ้ยตาฉันจะเจ็บ โอ้ยตาแดงเลยทำไมมาเป่าที่ตาด้วยเนี่ยฮะ ปานิโมเหรอฉันจะเอาอันนี้แล้วกันให้น้องปานิโมดูซิว่าน้องปานิโมจะยอมไปกับฉันหรือเปล่าอันนี้ก็ปานิโมฉันให้ <gasps> มีปืนโอ้ย RIP Skeleton นะทุกคน คนถัดไปสลามหวังว่าจะรอดกลับมานะครับผมแต่ว่ามันไม่โดนผมมาแล้วผมจะ อ้าวเก้าอี้ไปแทน โอ้ยน้องรามะใช่ไหมอะทุกคนชื่อตัวรามะปะ โดนเตะเก้าอี้ไปแล้วจ้ะอะไรกันเนี่ย โถเอ้ยแทนที่ฉันจะได้ไปอะไรเนี่ยอ๋อ โอ้ยแบนแต๊แต่เลยอะสลามไปคงเป็นฉันสินะ เอาวะ สู้ตาย เฮ้ย ฮะ ฉันต้องปะทะกับแกจริงๆเหรอเจ้าหมูโอ๊ดโอ๊ดโอ๊ดเอ้ย จะรอดไหมเนี่ยปะทะกับสปีชีส์เดียวกับตัวเองเนี่ย มาดูกันดีกว่าว่าเจ้าหมูอูดจะมีอาวุธอะไรพิเศษ อย่าบอกนะว่าอ๋ออ้อย RIP Pigman เสียเวลาเลยคนถัดไปเจ้าวิเทอร์แล้วกัน
ฮะ คิดว่าผมจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เป็นไงล่ะย้อนกลับไปหาตัวเองเลย <laughs> ฉันเดาว่าตอนนี้เกมต้อง over แล้วแน่ๆ พวกเราออกไปจากห้องเรียนกันดีไหม เพื่อที่จะไม่ต้องเล่นเกมนี้แล้ว
ไปสิรออะไรอยู่ล่ะ ฮะ อย่าบอกนะว่า เจ้าตัวนั้น เราต้องเป็นคนจัดการมันนะมันคือซอมบี้เหรอหรือว่ายักษ์หรือว่าอะไร อ้าว ทาซานพามันมานี่นา เอายังไงดีพวกเรา มันกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะ พวกเราจะรับมือมันไหวไหมเนี่ย
ฉันคิดว่าฉันรับมือไหวอยู่แล้ว แค่นี้เองจิบจิบไปดูกันเลยแล้วกัน
จิตสั่งได้ใช่นะแกวิเทอร์
แน่นอนอยู่แล้ว นั่นไง คนที่มาช่วยเราน่ะ มาละไม่ทันไรเลย ฉันใช้จิตฉันสั่งโอ้โหเป็นไงล่ะ ไม่รอดแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าสำเร็จ
ขอบคุณมากนะที่ดูวิดีโอเราตอน Big Hunter แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ยังไม่จบนะ ไปดูคลิปถัดไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราก็มีมุกตลกมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้ว ไปรับฟังกันเลย
มุกตลก
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ ถามว่าฝนจะตกหนักไหม ไม่ทราบจริงๆ เผอิญว่าฉันไม่มีเครื่องชั่งค่ะ
วันนี้เราขอเสนอตอน อะไรดีนะ ไปดูกันก่อนแล้วกันเนาะ เออทำไมวันนี้ดูไม่มีภารกิจอะไรทำเลยนะ ของีบซะหน่อยแล้วกันง่วงเหลือเกินเลย
สวัสดีครับท่านผอ.ผมมาแล้วครับ สวัสดีครับท่านผอ.ได้ยินผมไหมเนี่ย สวัสดีครับ
อ๋อ คิดออกแล้วไม่ได้ยินเหรอ ถ้างั้นก็จัดให้สักหน่อย
What?
อันนี้มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยฉันเจ็บไปหมดแล้วตาฉันบวมเลย <laughs> ก็ผมเรียกตั้งนานท่านผอ.ไม่พูดไม่จาอ้าวไปแล้วเหรอสติ๊กแมน แล้วนี่มันอะไรเนี่ย เธอจะสื่อความหมายว่าอะไรกันครูครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาให้คุณครูได้เล่นไงครับ มาดูกันว่าไอ้สีแดงเนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงไหนให้คุณครูทาย ผมจะสลับไปมาแล้วกันนะ อ้าวแล้วทำไมคุณครูต้องเล่นกับนายด้วยเนี่ย เอาเถอะครับคุณครูครับมาเล่นกับผมเถอะนะ นี่สีแดงอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วผมก็จะสลับไปมาแล้วให้คุณครูทายนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนเร็วๆสิครับคุณครูติ๊กตอกติ๊กตอก
Nice.
อ้าวอะไรของนายเนี่ยคุณครูยังไม่ทันทายเลยซอมบี้ อันนี้แล้วกัน ไม่มีครับผมอ้าวแต่ฉันเห็นมันอยู่ตรงนี้นะเธอแกล้งฉันหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ก็ไม่มีครับผมอ้าว ซอมบี้หายไปไหนล่ะทีเนี้ยอ้าวนี่นายหลอกครูนี่อ้าวนะครับผมไม่ได้หลอก
เฮ้ยนั่นมันนายสติ๊กแมนนี่มาทำอะไรเนี่ย
อ้าวนี่อยู่กับฉันนี่ไง สีแดงอ้าวแล้วนายมาได้ยังไงเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีภารกิจให้เราทำอีกแล้วอะ นายเอาของฉันไปเหรอฉันโมโหอ้าวแล้วหัวฉันหายไปไหนหัวนายอยู่นี่ไงล่ะเจ้าซอมบี้เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยสติ๊กแมน
เออนั่นสินายมาทำไมเนี่ยสติ๊กแมนฉันอยากรู้จริงๆเลย
ก็ฉันก็มีภารกิจมาให้พวกนายทำไงนี่ไงภารกิจของฉันอะไรเนี่ยมันคืออะไรกันเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วนะมันคือเป่ายิงฉุบปากกระเป๋ายิงฉุบไง มาเล่นกันเลย
ฉันขอเล่นเป็นคนแรกแล้วกัน
ก็ได้สิมาเลย skeleton ตอนนี้เกิดการแข่งขันระหว่างสติ๊กแมนกับเจ้า skeleton มาดูกันเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ฉันเอาหินละกัน ส่วนนายล่ะเอาอะไรสติ๊กแมน
ฉันน่ะเหรอฉันก็เอาอันนี้ไงมันคือประจุไฟทำประจุไฟแล้วก็เผาหินได้
Nice.
เอ้ย
อะไรกันเนี่ยฉันดำเมี่ยมเลยนายเป็นผู้แพ้แล้วนะ
สเกเลตัน ทำไมฉันต้องมา
แพ้นายด้วยสติ๊กแมน
แพ้สเกเลตันเดี๋ยวฉันไปแก้มือให้เอง มาเลยสติ๊กแมนฉันพร้อมแล้ว ฉันเอา อันนี้แล้วกัน
Hmm.
ฮะอันนี้เหรอได้สิงั้นฉันขอเป็นอันนี้ อ้าว อะไรเนี่ยทำไมฉันถูกหลอมละลายแบบนี้ล่ะ <laughs> นายรู้จักฉันน้อยไปแล้
Oh no.
วฮะ ทำไมนายต้องใช้ความรุนแรงด้วยเนี่ยสติ๊กแมนนายเป็นคนไม่ดีเลยนะทุกคนห้ามเลียนแบบนะ จะถึงตาฉันแล้วเหรอก็ได้เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้พวกนายเองฉันคือ creeper นี่ฉันเอา TNT ไปเลยดูซิว่านายจะสู้ฉันได้ไหมTNT เหรอได้สิงั้นฉันขอเป็นอันนี้ละกันล้อม TNT ไว้เลยฮ่ามันก็ไม่ระเบิดแล้วฮะเป็นไปได้ไงเนี่ยระเบิดไม่ได้เหรอ โห TNT ของฉันอุตส่าห์สะสมมาตั้งนานเสียใจด้วยนะ
That was easy.
creeper
เพื่อนของเราก็จากเราไปทั้งสองคนแล้วก็คุณครูอีกอะฉันเสียใจอะเจ้าสติ๊กแมนใครก็ได้ช่วยจับมันไปที
นี่ skeleton ไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวฉัน
ฉันจะจัดการให้
เอง เราจะจัดการยังไง เดี๋ยวนายก็รอ
มาดูแล้วกัน
อีกแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
นายจะไม่ได้มีชีวิตอยู่ตรงนี้แล้ว
แป๊บเดียวแหละนี่จะผ่านมาเป็นวันแล้วนะ
นั่นไงมาแล้วคนที่จัดการนาย
มาแล้วครับนายท่าน ฮะนายท่านเลยเหรอ ก็ใช่นะสิ นี่ครับของที่นายท่านต้องการผมเอามาให้แล้วครับ
ดีมากขอบใจมากเลยนะที่มาช่วยฉันไว้ได้ทันอะ โอ้โห เหลืองอลามเลย เอ้าฉันคิดว่าเนี้ยจัดการนายได้แน่ๆ
ฮะ ทองเหรอตอนนี้ทองแพงด้วยบาทละ30,000กว่าหรือเปล่านะฉันให้นายชนะไปเลยวิกเตอร์ สุดยอดไปเลยเดี๋ยวฉันขอกลับกันนะทุกคน ไปก่อนนะ
What? No.
อะไรเนี่ย เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็พางงๆนิดนึงนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย
Oh no.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.